สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผู้เกียรติทุกท่านครับ หลายๆท่านนะครับ ก็มาตั้งหน้าตั้งตารอกันแล้วนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าทุกท่านนะครับเข้าสู่งานลีลาศิลปาชีพ เก้าศูนย์สี่ นะครับณ ลานสยามพารากอนแห่งนี้นะครับ งานหัตถศิลป์แผ่นดินแม่ปีที่สามแล้วนะครับ ก็ในการจัดงานในครั้งนี้นะครับ ต้องขอบพระคุณนะครับผู้สนับสนุนรายการทั้งหมดเลยนะครับ เป็นผู้จัดงานนะครับ เป็นบริษัทเซ็นทรัลโปรเจสนะครับ แล้วก็ร่วมกับนะครับสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยนะครับรวมกระทั่งศูนย์การค้าสยามพารากอนแห่งนี้ด้วยนะครับ งานของเรานะครับไม่ได้จะมีเพียงแค่บริเวณตรงนี้เท่านั้นนะครับ เรายังมีบริเวณด้านในของเอ่อมาในงานของเราด้วยนะครับ เพื่อที่จะเปิดนิทรรศการนะครับฉลองพระองค์ของท่านนะครับ โดยพระองค์นะครับทรงนำผ้าไทยนะครับที่นำการออกแบบแคตตาล็อกนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณโยด้วยนะครับเมื่อวานก็มานะครับ หรือว่านะครับค่ายเวิร์คพอยท์ด้วยนะครับเวิร์คพอยท์เอนเตอร์เทนเมนต์นะครับ ก็ใครสนใจนะครับก็เรียนเชิญเลย แล้วก็ขอย้ำนิดนึงนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลนะครับในการจัดงานในครั้งนี้นะครับ รายได้นะครับ หลังหักค่าใช้จ่ายแล้วนะครับ เราจะมอบให้กับสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์นะครับ ถ้าใครนะครับ คนที่มาซื้อสิ่งดีป้าพี่ม่อนบ้างเลยนะ พี่ม่อนใครอ่ะไม่รู้จัก อย่างเงี้ยละอายุเยอะแล้วนะหมดละหมดเวลาแล้วครับอ่ะก่อนที่จะไปชมมินิคอนเสิร์ตนะครับบังเอิญว่าเราต้องรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีไทยของเรานิดนึงนะครับ เราก็จะมีการแสดงลีลาศิลปะวัฒนธรรมไทยนะครับ